สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Nubia Red Magic 6 Series มือถือเกมมิ่งที่มาพร้อมกับหน้าจอค่า refresh rate 165 Hz รุ่นแรกของโลก ส่วนจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่รู้ก่อนซื้อมือถือซีรีส์นี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r i up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Red Magic 6 นะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับในซีรีส์ซึ่งก็จะมีเจ้าตัว Red Magic 6 แล้วก็ Red Magic 6 Pro นั่นเอง มาดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ โดยเจ้าตัว Red Magic 6 แล้วก็ Red Magic 6 Pro เนี่ยก็จะมีความเหมือนกันเลยนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่สีของตัวเครื่องเท่านั้นเอง ซึ่งการดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ ดูยังไงเนี่ยก็เป็นมือถือเกมมิ่ง การวางตำแหน่งกล้องหลังเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วนการดีไซน์หน้าจอเนี่ยก็จะมีรอยบากนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนามากนะฮะ แน่นอนครับเจ้าตัว Red Magic เนี่ยเป็นมือถือเกมมิ่งแน่นอนว่าจะต้องมาพร้อมกับปุ่ม R แล้วก็ปุ่ม L บนตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในด้านของความแตกต่างของสีนะครับ เจ้าตัว Red Magic 6 ธรรมดาเนี่ยจะมาพร้อมกับสีดำแล้วก็สีออโรราส่วนในด้านของเจ้าตัว Red Magic 6 Pro นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสีดำแล้วก็สีเทานั่นเองนะครับ ส่วนจะมีฝาหลังอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็น Limited Edition นะครับ ก็คือฝาหลังแบบใสนะครับ ราคาเนี่ยก็จะอัพขึ้นไปอีกเล็กๆน้อยๆนะฮะ ส่วนในด้านของหน้าจอครับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันเลยนะครับ นั่นก็คือ 6.8 นิ้ว panel หน้าจอครับเลือกใช้เป็น AMOLED เหมือนกันนะครับ ขอบเขตของสีครับ ตัวนี้จะรองรับอยู่ที่ 1 billion colors นะครับ หรือว่า 1,000 ล้านสีนั่นเอง ส่วนไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นๆนะครับของเจ้าตัว Red Magic 6 Series นี้นั่นก็คือเจ้าตัวค่า refresh rate ครับ รุ่นนี้จะให้มาสูงถึง 165 Hz กันเลยทีเดียวนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นทั่วๆไปนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะมีการปรับนะครับลงมาใช้ที่ 30 Hz จนปรับไปถึง 120 Hz นะครับ แต่เมื่อมีการเล่นเกมนะครับหรือว่าเกมไหนเนี่ยที่รองรับค่า refresh rate สูงๆเนี่ยสามารถดันขึ้นไปสูงสุดถึง 165 Hz เลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกมมือถือที่รองรับขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะมีหรือไม่มีอันนี้ข้อมูลผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 165 Hz แล้วครับผมบอกได้เลยว่าเหลือๆ ส่วนค่า Touch Sampling ครับถ้าเกิดว่าเป็นการ Touch ที่ตำแหน่งเดียวเนี่ยจะสามารถรองรับสูงสุดได้ถึง 500 Hz เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหาก Touch พร้อมกันนะครับหลายๆ จุดเนี่ยจะรองรับได้ที่ 360 Hz เลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วพอสมควรเลยนะ ส่วนในด้านของปุ่ม R และปุ่ม L ครับทั้ง 2 ปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่รองรับการ Touch Sampling สูงสุดถึง 400 Hz ด้วยกัน ใครที่เคยใช้ Red Magic มานะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยปุ่ม R กับปุ่ม L เนี่ยมันหน่วงจังบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ครับเขาได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ได้การพัฒนาครับให้รวดเร็วทันใจไม่มีหน่วงแน่นอนนะครับอันนี้ทาง Red Magic เขาเคลมมานะฮะน้ำหนักตัวเครื่องครับทั้ง 2 รุ่นนี้จะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 120 กรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักอยู่ประมาณนึงซึ่งก็แน่นอนครับมือถือเกมมิ่งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับได้อยู่แล้วนะครับน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะมีมากหน่อยแต่ก็ประสิทธิภาพในด้านของความเร็วความแรงเนี่ยมีมาให้แน่นอนนะครับชดเชยกันได้เนาะในด้านของถาดใส่ซิมครับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถใส่ได้ 2 ซิมการ์ดและไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นั่นเอง ระบบรักษาความปลอดภัยครับแน่นอนว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนั่นเองนะครับมาดูในด้านของการทำงานกันดีกว่าครับโดยทั้ง 2 รุ่นนี้จะต้องรันมาด้วย Android 11 ครับครอบทับมาด้วย Red Magic เวอร์ชัน4.0 ในด้านของ CPU ครับทั้ง 2 รุ่นนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงอย่าง Snapdragon 888 นะครับ Octa Core ขอความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.84 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 660 แน่นอนครับว่ามือถือระดับนี้นะครับจะต้องใช้ CPU ที่แรงนะครับระดับต้นๆของโลกอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าตัว Snap888 ครับเราก็น่าจะรู้ประสิทธิภาพของมันดีอยู่แล้วนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องเองครับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวเหมือนกันเลยนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f1.8 นะครับเป็นกล้องเลนส์วายบวกด้วยกับเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ 8K 30 frame rate เลยนะครับจากการใช้งานส่วนตัวผมนะครับจากที่เคยจับ Red Magic มาเนี่ยอันนี้เราต้องยอมรับว่าในด้านของการถ่ายวิดีโอเนี่ย 8K เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับเต็มที่เนี่ย 4K 60 เฟรมเนี่ยก็เหลือๆแล้วนะครับส่วนในด้านของกล้องหน้าครับทั้งคู่เนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของการรองรับต่างๆครับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็รองรับมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 6 ครับ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 GPS NFC มีมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็ในด้านของลำโพงครับทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอเหมือนกันอีกด้วยนะฮะเพิ่มอรรถรสในด้านของการเล่นเกมฟังเพลงดูหนังได้อย่างกระหึ่มแน่นอนส่วนในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อครับทั้ง 2 รุ่นนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้โดนตัดออกไปไหนถามว่าดูสเปคมาถึงตรงนี้แล้วนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร ต้องบอกได้เลยนะครับว่าแตกต่างกันในด้านของแบตเตอรี่นั่นเอง โดยเจ้าตัว Red Magic 6 ธรรมดานะครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,050 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 66 วัตต์ ซึ่งทาง Red Magic นะครับเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100%เนี่ยใช้เวลาเพียง 38 นาทีเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับแป๊บด้วยนะแป๊บเดียวเนี่ยแบตก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในด้านของ Red Magic 6 Pro ครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับแต่ว่ามาพร้อมกับชาร์จเร็วสูงถึง 120 วัตต์เลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับโดยทาง Red Magic นะครับเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 50%เนี่ยใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ 5 นาทีจาก 0 ถึง 50% นะครับและก็จาก 0 ถึง 100%เนี่ยใช้เวลาเพียง 17 นาทีก็เต็มแล้วนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่โอ้โหน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทาง Red Magic เนี่ยเขาก็ได้มีการเคลมนะครับว่าในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยเขาปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าในด้านของแบตเตอรี่ครับเขาได้มีการแบ่งนะครับเป็น 2 ก้อน เวลาชาร์จเข้าไปนะครับเขาก็ชาร์จทีละ 60 วัตต์นะครับฝั่งละ 60 วัตต์ชาร์จพร้อมๆกันมันก็จะรวมกันเป็น 120 วัตต์นั่นเองนะครับหายห่วงแน่นอนครับในด้านของความปลอดภัย ส่วนหลายๆคนนะครับก็จะกังวลอยู่ในด้านของเรื่องการระบายความร้อนครับเพราะว่าเป็นมือถือเกมมิ่งเนี่ยมันอาจจะร้อนเกินไปหรือเปล่าแถมยังให้ชาร์จเร็วมาเร็วขนาดนี้ครับถ้าเกิดว่าชาร์จไปเล่นไปเนี่ยมันจะร้อนขนาดไหน ต้องบอกได้เลยครับว่าเจ้าตัว Red Magic 6 Series นี้ครับจะมีพัดลมระบายอากาศในตัวนะครับซึ่งก็จะสามารถเล่นเกมกราฟิกโหดๆเนี่ยได้เป็นเวลานานเลยนะครับส่วนในด้านของหน่วยความจำต่างๆครับแรมเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องจัดหนักจัดเต็มเป็นแบบ LPDDR5 นะครับส่วน Storage ครับแน่นอนว่าจะต้องเป็น UFS 3.1 อย่างแน่นอนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นนะครับที่เจ้าตัว Red Magic 6 นะครับโดยรุ่นนี้ครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB ROM 128 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 17,000 กว่าบาทนะครับส่วนรุ่น RAM 12 GB นะครับ ROM 128 ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ 19,000 กว่าบาทนะฮะแล้วก็รุ่นท็อปสุดของ Red Magic 6 ธรรมดานะครับจะเป็นรุ่น RAM 12 GB ROM 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 26,000 กว่าบาทนะครับส่วนในด้านของ Red Magic 6 Pro นะครับก็จะมี 3 ความจุเช่นกันนะครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น RAM 12 GB ครับ ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 26,000 กว่าบาทนะครับรุ่น RAM 12 GB ROM 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 22,500 กว่าบาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับก็จะเป็นรุ่น RAM 16 GB ROM 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 25,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นฝาหลังแบบ Limited Edition นะครับหรือว่าฝาหลังแบบใสนั่นเอง จะมีเฉพาะเจ้าตัว Red Magic 6 Pro เท่านั้นนะครับซึ่งก็จะมี 2 ความจุด้วยกัน ความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่น RAM 16 GB ROM 256 ราคาจะอยู่ราวประมาณ 26,300 กว่าบาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดครับให้แรมมาถึง 18 GB เลยนะครับพร้อมกับรอมถึง 512 GB ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 31,000 บาทนั่นเองนะครับโดยราคาทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นราคาอ้างอิงในการเปิดตัวในประเทศจีนนะฮะโดยเจ้าตัว Red Magic 6 Series นี้ครับจะมีการเปิดตัวแบบ global นะฮะในวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยในด้านของรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีการเปิดตัวแบบ global เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับแปะลิงก์รายละเอียดไว้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับ และนี่เลยครับก็น่าจะเป็นทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Red Magic 6 Series มือถือ Gaming Phone ที่มาพร้อมกับค่า refresh rate หน้าจอสูงถึง 165 Hz คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือซีรีส์นี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนครับอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER.com แล้วก็แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ของพวกเราได้เลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะผม Dream m i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลากาย